สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของรูปของ2มิติและก็3มิติอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเรายังไม่จบแค่นี้นะครับ เราจะมีเรื่องของหลักการลงน้ำหนักและแสงเงานะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดทิศทางของแสงนั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับในภาพตรงนี้เราคุณครูจะปฏิบัติให้ดูนะครับ ตอนนี้เรามาดูสื่อตัวอย่างก่อนนะครับ การกำหนดของแสงเงานะครับ ดูง่ายๆเลยนี่ลูกกลมๆเห็นไหมฮะทำขึ้นเองเลยนะครับเกากลมมากเป็นโฟมนะครับ เป็นโฟมเห็นไหมใกล้ๆเดี๋ยวปิดไฟนะครับ ขออนุญาตปิดไฟปิดไฟปุ๊บมืดมืดละ ดูทิศทางของแสงครับนะฮะทิศทางของแสง ทิศทางของแสงนะครับ ถ้าเรากำหนดวาดโดยแสงเงานะครับ เห็นไหมฮะ นี่เลยเห็นไหมครับ เห็นแล้วชัดไหมฮะชัดไหมเอามาใกล้ๆนะครับ มาใกล้ๆแล้วกันนี่ เห็นไหมครับนะฮะ ดูนะครับนี่คือทิศทางของแสงเงานะครับเรากำหนดได้นะครับ เรากำหนดได้ สมมติว่าแสงเข้าตรงนี้แรงเงานี้ครับ แรงเงาตรงนี้ครับแรงเงาตรงนี้
เกิดแรงเงาตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แรงเงาตรงนี้ นะครับ เราก็จะเห็น ทิศทางของแสงเงาเพิ่มขึ้นนะครับนะข้างบนข้าง
สิเห็นไหมนี่คือหลักการง่ายๆครับ ให้สังเกตดูเรื่องของแสงเงานะครับ ถ้าทบตรงไหนนะครับเงาไหนก็จะนะครับตรงนี้มุมนี้นะครับนี้ มุมจะแคบนะครับขยายหน่อยขยายหน่อย นะครับ ชัดขึ้นนะครับแล้วลองดูนะครับ สังเกต ง่ายนะครับ สังเกตเอาด้านข้างนะด้านข้าง จะเห็นได้ชัดเลยด้านล่างนะครับ เห็นไหมอันนี้มืดห้องมืดใจ แล้วแสงอยู่ข้างนะ ฮะ ใต้ข้างบนนี้ เห็นไหมฮะ ว่าเราก็จะ ครับจะ มาดูครับ เรามาดู เรา ตรงนี้ ตรงนี้ ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ วิธีการ ถ้าแสง ตัวอย่าง ครูบอกให้รู้เลย ฉายแสง สว่าง แรงเงา ง่ายๆเลย ง่าย เห็นไหมครับ เหลือน้อยน้อย นะครับ เราดูอีกตรง นี้ แสง จากด้านล่าง เห็นไหมฮะ เข้า แสงเข้าจาก นะครับ บน ยังไม่ชัดเจน มาครับแสง ครับ แสง เข้า ได้ครับ ได้ครับ นะครับ ต่อไป จากด้านข้าง เราก็อะไร หนักลงไป นะครับ เข้า ด้านข้าง ใกล้หมดแล้วนะ เข้า ด้านข้าง นิดเดียวเอง ดูนะครับ ไม่ใช่เรื่อง เรียนต้องดู ครับ ทิศทางของ แสงเข้าด้าน จะสว่าง ด้านไหนจะเป็น ตัวอย่าง คุณครู เรียนลองดู